สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องอัลตร้าพลังผักนะครับ มาเจอกับผมคนเดิมครับเอกอัลตร้านักวิ่งอัลตร้าสายเจนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ มางานดอกฝ้ายบานมาราธอนมาราธอนแรกนะครับ ของจังหวัดเลย วันนี้ก็เป็นวันที่4 เมษายนนะครับ คืออากาศมันร้อนมากอ่ะ มันไม่ใช่อุณหภูมิที่เราจะใช้ชีวิต ได้อะครับ ครั้งนี้นะครับ ผมเอารองเท้าคู่นี้นะครับ มาวิ่งนะครับ นี่ Salming Greyhound นะครับเขามีโลโก้รองเท้ายี่ห้อ Salming อยู่ในสวนนี้ด้วยครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันไหมล่ะเนี่ย เหมือนเป๊ะผมคิดว่าคนที่ดีไซน์โลโก้ของ Salming นะ ก็ได้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากนี่แหละครับ เดินลัดสวนเข้าไปในงานวิ่งตรงนู้นนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่งานดอกฝ้ายบานมาราธอนครั้งที่1นะครับ เป็นมาราธอนแรกของจังหวัดเลยนะครับ และที่นี่นะครับเขาก็จะปล่อยตัวกัน 2:30 เรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับ ได้หลับแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็ตื่นมาวิ่งเลยนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2:10 แล้วนะครับน่าจะปล่อยตัวกันบริเวณนั้นนะครับ มาราธอนที่ผ่านมานะครับ ผมก็วิ่งด้วยความเร็วที่ผมคุ้นเคยตลอดนะครับ เอ๊ะทีนี้ผมสงสัยครับว่า ถ้าสมมุติว่าเราวิ่งโซน2เนี่ยในระยะมาราธอนเนี่ยเราจะจบมาราธอนกี่ชั่วโมงครับ
Heart Rate Zone นะครับคือการแบ่งโซนการเต้นของหัวใจเพื่อให้รู้ว่าเราออกกำลังกายอยู่ในระดับไหน โดยการแบ่งโซนที่เราจะทำกันในคลิปนี้นะครับก็คือการแบ่งโดยใช้อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด โดยทั่วไปแล้วนะครับเราจะคำนวณโดยใช้สูตร 220 ลบอายุนะครับเราก็จะได้อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของเราครับซึ่งก็มีหลายวิธีนะครับที่ได้ค่าที่แม่นยำกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็เป็นวิธีการหาค่าเฉลี่ยที่คร่าวๆแล้วก็ง่ายๆนะครับแต่ผมจะขอใช้ค่านี้นะครับในการทำภารกิจสงสัยครั้งนี้แล้วกันนะครับเมื่อเราได้ค่าอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดแล้วนะครับเราจะมาแบ่งโซนตามเปอร์เซ็นต์ดังนี้นะครับโซน 5 90% ถึง 100% ถ้าเราฝึกโซนนี้นะครับเราจะได้ความเร็วนะครับแต่ว่าไม่ควรฝึกนานเกินไปโซน 4 80% ถึง 90% ถ้าเราฝึกโซนนี้บ่อยๆนะครับจะทำให้ร่างกายเราออกกำลังกายได้หนักขึ้นแล้วก็นานขึ้นครับโซน 3 70% ถึง 80% ฝึกโซนนี้บ่อยๆนะครับจะทำให้ปอดและหัวใจแข็งแรงขึ้นนะครับโซน 2 60% ถึง 70% โซนนี้นะครับเป็นโซนที่ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดีที่สุดนะครับเพิ่มระบบ endurance โดยการวิ่งในโซนนี้นะครับจะมีความเร็วต่ำนะครับโอกาสบาดเจ็บน้อยทำให้เราสามารถสะสมระยะทางได้เยอะที่สุดครับแล้วก็โซน1นะครับ 50% ถึง 60% โซนนี้จะเป็นการ warm up แล้วก็การ cool down หรือหลังจากที่เราวิ่งหนักๆมานะครับเราจะใช้ร่างกายในโซนนี้เบามากๆครับแล้วภารกิจครั้งนี้นะครับเราจะมาลองดูกันว่าถ้าเราวิ่งโซน 2 ในระยะ full marathon 42 กิโลเมตรเนี่ยเราจะจบ full marathon กี่ชั่วโมง
ถ้าเพื่อนๆนะครับคิดว่าผมจะจบมาราธอนกี่ชั่วโมงนะครับก็คอมเมนต์มาเลยนะครับใต้คลิปนะครับห้ามกอไปดูก่อนด้วยนะครับ ไม่แจกไม่แจกเสื้อแจกแค่ตัวเองไม่มีใส่อยู่แล้ว เพื่อให้โซนหัวใจของผมนะครับ ไม่คลาดเคลื่อนในการวิ่งครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ครับ เป็นสายวัด สายคาดหน้าอกนะครับ เป็นตัววัด heart rate ที่หน้าอก เดี๋ยวเราจะติดหน้าอกไปเลยนะเราจะไม่ใช้ heart rate จากข้อมือนะและข้างหลังของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนักวิ่ง full marathon นะครับทำ challenge วิ่งเฉพาะโซน2อย่างเดียว
โซนสองอย่างเดียวพี่อยู่ประมาณห้าถ้วน
โอ้ยไม่ใช่ขนาด น่าจะ pace 7 pace 8นู่นนะมั้ง
โอ้จริงเหรอพี่
เราไม่อยากวิ่งเร็วไง เพราะว่าที่นี่เป็นมาราธอนแรกของจังหวัดเลย เราจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศได้เต็มที่ไงมันปล่อยตัว 2:30ถ้าเราวิ่งเร็วเราก็
บางนาสวยๆทุ่งนาสวยๆภูเขา
ใช่ใช่ใช่
เล็กๆน้อยๆสลับกันไป
มันเป็นข้ออ้างเหมือนกันแต่ความจริงไม่อยากเหนื่อย <laughs> ตอนนี้เราก็ใส่ belt ที่วัด heart rate แล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ค่า heart rate แบบที่ตรงที่สุดนะ แบบไม่เพี้ยน เราจะไม่วัดจากข้อมือนะครับผม
แกก็ผม
มาจากที่ไหนครับ มาจากที่ไหน
ผมเหมือนกันครับ
แกเว้าอีสานได้หลายบ่
บ่ได้อยู่ครับบ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้อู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 ้เหนือก็จ้างอยู่
เว้าได้เว้าได้แล้วเนาะ อู้เหนืออู้เหนือก็จ้า
เดี๋ยวเจอกันเชียงใหม่ครับ
ครับครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าโซนหัวใจของนาฬิกา Suunto กันก่อนนะครับ เพื่อให้นาฬิกาเนี่ย มันรู้ว่าเราจะวิ่งเฉพาะโซน2อย่างเดียวนะครับ
นาฬิกาที่ผมใช้ก็คือ Suunto 9 Baro นะทีนี้เราจะมาป้อนค่า heart rate ในแต่ละโซนครับ ก็เข้าไปที่โหมดการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เลือกโหมดการวิ่งที่เราจะใช้ เลื่อนลงไปจนกระทั่งถึงโซน heart rate นะครับ เลือกโซน heart rate เราจะเจอ heart rate ในแต่ละโซนนะครับ โดยที่ถ้าเราต้องการที่จะปรับแต่งโซน heart rate ในแต่ละโซนเนี่ย ก็ให้เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับ เราจะเจอคำว่าแก้ไข เราก็สามารถปรับแต่งแล้วก็แก้ไข heart rate ในแต่ละโซนได้เลยครับ ทีนี้นะครับเราจะมาตั้งค่านาฬิกาให้นาฬิกามาแจ้งเตือน เฉพาะโซนหัวใจที่เราเลือกที่จะวิ่งนะครับ ก็ไปที่การออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ไปที่กิจกรรมที่เราต้องการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไป จนกระทั่งถึงโซน heart rate นะครับผม เลือกโซน heart rate กำหนดโซนเป้าหมายครับ แล้วเราก็เลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเอาโซนไหนโซน2เราก็เลือกไปเลยนะครับผม แค่นี้เองครับนาฬิกามันก็จะแจ้งเตือนเราตลอดนะครับ ว่าเราวิ่งเร็วไปหรือว่าช้าไปนะครับ
นี่ขนาด ยังไม่ได้เริ่มวิ่งนะครับ หัวใจก็พุ่งไปแล้วครับ100กว่า แล้วโซน2ของผมเนี่ยมันก็ประมาณ127เรียกว่ายังไม่ได้วิ่งเลยหัวใจวิ่งไป100กว่าแล้วมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ใกล้ปล่อยตัวแล้วนะครับ
พร้อมแล้วเราจะนับเวลาถอยหลัง 5 4 3 2 1 go ขอท่านโชคดีนะครับ
สู้ๆนะคะสู้ๆทุกท่านเลยค่ะเดินทางนะคะสำหรับการวิ่งในวันนี้ขอให้ทุกท่าน พลังใจพลังกายเยอะๆตลอดเส้นทางขอให้โชคดีค่ะทุกท่านค่ะ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ประมาณ ท้ายๆแถวแล้วนะครับ นี่ครับ น่าจะอยู่โซนท้ายเลยนะ อันนี้ pacer group กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมงเหรอ ตายละ6 ชั่วโมงทำไมหัวใจเราพุ่งไปโซน4โซน5มัน ต้อง เดินให้ หัวใจมันลงก่อนนะครับ สงสัยจะตื่นเต้นไปครับ เราจะค่อยๆให้หัวใจมันลงมาก่อนนะ ต้องให้มันอยู่ในโซนเป้าหมายไว้นะครับ pace เฉลี่ยก็ประมาณ pace 8นะครับ ข้างหลังนี้นะครับ ก็เป็น pacer 6 ชั่วโมงครึ่ง ผมคิดว่าถ้าวิ่งโซน2อย่างเดียวนะ คงจะชนะ pacer 6 ชั่วโมงครึ่งอยู่ คิดไปเองนะ ที่ heart rate ผม มันสูงอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า อากาศที่นี่มันร้อนก็ได้นะครับ คือมันไม่มีลมเลย ทำไมมันอบอ้าวอย่างเงี้ย จริงผมน่าจะเลือกใส่ชุดอย่างนี้นะ จะได้ไม่ต้องร้อนนะ ประมาณ pace 7.40 ถึงจะเป็น pace ที่ เป็นโซน2สำหรับผมนะ เพราะว่าช่วงหลังนี่ ก็ไม่ฟิตเลยอะครับ เมื่อคืนก็แทบจะไม่ได้หลับดีด้วย
หน้ามีน้ำกิโลที่3
ข้างหน้ามีน้ำด้วย อันนี้เพิ่งผ่านไป3 กิโลเองเหรอ เอาแก้วเดิมนั่นแหละเติมน้ำ ก็ต้องทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ผมเป็นนักวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ ยังกดลงโซน2ไม่ได้เลย เพราะว่ามันร้อนมาก คือมันไม่ใช่สภาพอากาศที่คนจะมีชีวิตอยู่ได้ครับตอนนี้
มันร้อนเหรอไม่มีลมอ่ะ
ภารกิจของผมจะเสร็จไหมเนี่ย เราจะมาทำ challenge ว่า ถ้าสมมุติว่าเราวิ่ง full marathon เฉพาะโซน2อย่างเดียวเนี่ย เฉพาะหัวใจโซน2อย่างเดียวนะ เราจะจบมาราธอนกี่ชั่วโมง แต่ว่าจะเปลี่ยนแล้วครับว่า ถ้าเราวิ่งโซน2อย่างเดียวนะ เราจะร้อนตายก่อนหรือเปล่า
เขาบอกตี 4ตี 5จะมีฝน
ตี 4ตี 5จะมีฝน จริงเหรอครับ
เห็นว่าอย่างนั้น
ถ้ามีฝนนี่ผมจะก้มลงกราบดินเลยนะ heart rate ลงมาแล้ว ก็วิ่งต่อนะครับ
ค่ะ
ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองครับว่าผมจะทำเฉพาะโซน2จะวิ่งเฉพาะโซน2อย่างเดียว ผมก็จะต้องวิ่งเฉพาะโซน2อย่างเดียว คือโซน2ของทางเลยกับโซน2ของทางเหนือนี่คนละ pace กันเลยนะ ร้อนจริงๆอ่ะ
แต่วันนี้ร้อนมากค่ะร้อนร้อนร้อนที่สุดเลย
โอ้โห ต้องเดินเดินวิ่งวิ่งอะนะ นี่ไม่รู้ว่า ถ้าวิ่งฟูลมาราธอน6 ชั่วโมงนี่แบตกล้องจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมเนี่ย ได้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างออกไปนะ จาก การวิ่งมาราธอนในทุกๆครั้งของผม เรามาเดินเล่นกับกรุ๊ป6 ชั่วโมงดีกว่า เห็นไหมครับนาฬิกาเตือนลงว่าให้ช้าลงหน่อย อายุเท่าไหร่ครับ
75
อายุ75วิ่งมาราธอนมาหลายมาราธอนแล้วมั้งครับ
ถ้าสนามนี้จบก็100 มาราธอน
100 มาราธอน
พี่จะไล่อวดไปเซอร์อีกว่า
วันนี้พี่มาทำ challenge วิ่งโซน2
อ๋อพี่คนสอง
แต่โซน2ที่นี่กับโซน2ที่เชียงใหม่มันคนละ pace กันเลย <laughs> มันร้อนเหลือเกิน ว่าการวิ่ง ใน pace ที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ย มันยากแค่ไหน ประมาณโลที่8นะครับ ยังไม่ถึง10 โลเลย ขาผมนี่เมื่อยหมดแล้ว รู้สึกว่าพอวิ่งมาได้ถึงระยะนี้นะครับ รู้สึก heart rate อะ เริ่มไม่กระชากนะครับ เริ่มจะนิ่งๆละ ทีนี้ ถ้ามันนิ่งๆอย่างนี้นะ เราก็ คุม pace อย่างเดียวเลยทีเนี้ย ยิงยาวเลยน่าจะง่ายกว่า เมื่อกี้นี้โดดขึ้นโดดลงโดดขึ้นโดดลงอ่ะ เพราะว่าอากาศมันแบบ มันร้อนมากๆแต่ช่วงเนี้ยเริ่มมีลมแล้ว
ทุกๆมาราธอนก็วิ่งอย่างเงี้ย
ตักแจ๊กตักแจ๊กสุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลย
116แล้วครับวันนี้
116นี่คือ
มาราธอนที่
มาราธอนที่116
ใช่ครับ
โอ้โหปรบมือให้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
มาราธอนที่116อะครับ
มาราธอนที่116ครับวันนี้
ตั้งเป้าไว้
ตั้งเป้าไว้200ก่อนอายุ60ถ้าเกิดพอ200ปุ๊บเมื่อไหร่ก็เหลือมินิเหลือ half พอ ไม่เอาเยอะแล้ว เหนื่อย ไม่อยากทรมานตัวเอง
ช่างเงียบเหงาเหลือเกิน เงียบเหงามาก เป็นยังไงบ้างครับสภาพอากาศตอนนี้
ตอนนี้โอเคแล้วครับ
โอ้
ช่วงปล่อยตัวน่ะร้อน แต่ว่าตอนนี้เริ่ม
เริ่มเย็นแล้ว
เย็นแล้ว
อันนี้เย็นแล้วเหรอครับเนี่ย
เย็นแล้วครับ
เราจะเห็นท้องฟ้ามัน แลบนะครับแป๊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 บเนี่ยเหมือนกับว่าฝนจะตกนะครับ อยากให้ฝนตกจังเลย ตอนนี้17 โลแล้วนะครับผม
ติดยนแล้วเหรอครับ โซนสองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อ๋อ challenge
challenge โซน2เรากำลังจะตาม pacer 5 ชั่วโมงครึ่งทันหลังจากนี้ไปก็โอ้โหมันมืดมาก
ครับ มันมืดมาก
มืดมากเลย
จริง
ที่ผ่านมานะครับเราวิ่งตรงถนนใหญ่มาตลอดนะครับจนกระทั่งถึงโลที่17นะครับเราก็จะเลี้ยวเข้าไปทางหมู่บ้าน ตอนนี้โล19ครับ ฝนตกหนัก ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยสุดยอด ได้ทุกรถเลย ตอนแค่ทำก็อาจจะมืดไปหน่อยนะ แต่ว่า ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าไม่มีรถเลย โอ้ Run. ตอนนี้เราครบระยะ half marathon แล้วนะครับ เราใช้เวลาไป2ชั่วโมง40นะครับ แล้วก็สายฝนก็ยังโปรยปลายลงมาอย่าง น่ากลัวเหลือเกิน
สู้ๆค่ะ
น่ากลัว น่ากลัวจังเลย โอเค 21 กิโล เอายังไงดีครับเนี่ย ตะกี้ฟ้าผ่า ข้างหน้าเลยอ่ะ ครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้วนะครับ แล้วก็ ถึงกิโลเมตรที่ 26 แล้วนะครับ ที่ผ่านมานี่หัวใจผมนี่ เด้งไปโซน 5 ตลอดเลยนะครับ ฟ้ามันแลบฟ้ามันผ่า ไม่กล้าเอากล้องมาถ่ายเลย เริ่มเห็นบรรยากาศข้างทางแล้วครับ ที่เรากำลังวิ่งท่ามกลาง พายุฝนนะเนี่ย ฮะ เนินหรือว่าดอยวะเนี่ย นึกว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ซะแล้ว <laughs> ผ่านพายุฝนมาได้ แม่ บรรยากาศดีจริงๆเลย เส้นทางก็น่าวิ่งจริงๆครับ ทำให้ผมนึกถึงเขาใหญ่ร้อยเลยครับ เส้นแห่งเนี้ย 6:13 ถือว่าอากาศดีมากเลยครับ โอ้ เมืองเลยเนี่ยนะ มันเหมือนเป็น คือมันเป็นเหมือนกับภูเขาล้อมรอบอะเหมือนเป็นแอ่งอะ ดูข้างหลังผม บรรยากาศดีจริงๆเลยอะ อยากจะวิ่งฟูลมาราธอนสัก2รอบนะครับเนี่ย ยังไม่ออกจากหมู่บ้านนะครับ ก็ เลาะเข้าไปในหมู่บ้าน ไปเรื่อยๆ ชาวบ้านที่นี่นะเขาก็มีการแบบเอาโต๊ะมาตั้งแล้วก็ แจกน้ำให้กับนักวิ่งด้วยนะ ไม่ใช่ฝ่ายผู้จัดนะครับ เป็นของชาวบ้าน ก็เขาก็ ให้ความร่วมมือดีครับ น่ารักดี ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็จะเอาน้ำมา วางไว้ด้วย น่าเสียดายนะครับ ที่ฝนตกก็เรากินไปหลายอึกแล้วครับ ก็เลยไม่อยากกินน้ำเท่าไหร่เลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับ เพื่อจะนำไปสู่ 13 กิโลเมตรสุดท้ายของระยะมาราธอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงกิโลเมตรที่29แล้วครับทำอะไรครับผม อะไรนะครับ โอ้ชาวบ้านแถวนี้เขาน่ารักมากนะครับเขาทักทายกันแบบ เป็นกันเองมากเลย
เหลืออย่างเดียวเหลือแดดออก
เดี๋ยวแดดออก
ถ้าแดดออกปุ๊บนี่ก็ครบเลย 3 ฤดู
ค รบ3ฤดูเลยถือเป็นเสื้อ finisher รุ่น3ฤดู ไหนกันครับเนี่ย
อุดรค่ะ
อุดรเหรอว้าว คนอีสานมันบอเนี่ย
แม่นแท้
เลยนี่เขาพูดภาษาอีสานบ่
เขาเว้าภาษาเลย
ภาษาเลย
ภาษาเลยที่ออกคล้ายๆภาษาเหนือ
มีภาษาเฉพาะด้วยเหรอครับเนี่ยจังหวัดเลยเนี่ย
ใช่
แล้วตอนนี้ฝนก็เริ่มเทลงมา อีกรอบแล้วมั้ง
สวัสดีคุณเอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ได้ติดเฟรมจนได้
อะไรนะติดเทรนไว้หนึ่งนะมาโชว์ติดเทรนไว้หนึ่งคุณเอกโอเคเลยครับ
อ๋อ ครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
คุณครับคุณครับคุณเอก
ผมโดนเก็บซะแล้วครับ
เดี๋ยวต้องมาดู ยูทูบชื่อดัง
คิดดูก็แล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าผมวิ่ง3ชั่วโมงต้นๆนะ ผมจะไม่มีสิทธิ์มาเห็นวิวแบบนี้นะครับ แล้ววิวแบบมันแบบ ทุ่งหญ้าทุ่งนาไกลสุดลูกหูลูกตาเลยอะ โลที่30ก็เลย12โล12โลก็ ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง นะตอนนี้ pacer 5ชั่วโมงครึ่งก็อยู่ด้านหน้าแล้ว อาจจะไล่ตาม pacer 5ชั่วโมงครึ่งไปทัน น่าจะได้ เข้าก่อน6ชั่วโมงครับสมมติผมวิ่งตาม ปกติของผมใช่ป่ะก็ประมาณ3ชั่วโมง 3ชั่วโมงครึ่งอะ ถ้า3ชั่วโมงครึ่งใช่ป่ะ ผมเข้าเส้นก็ประมาณ6โมง6โมงนี่ ท้องฟ้ายังไม่สว่างเลยอะ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเห็นวิวอะไรแบบนี้ครับเห็นไหม มันคุ้มค่า แล้วก็รู้สึกว่ามันได้ดื่มด่ำกับทุกกิโลเมตรของมาราธอนจริงๆครับ โอ้โหวิวอลังการมาก นี่ขนมสายไหมเหรอ แล้วข้อดีของการวิ่งช้าๆนะครับก็คือเราสามารถเลือกแตงโมชิ้นใหญ่ๆได้ด้วย คนที่วิ่งเร็วๆไม่มีสิทธิ์เลือกครับหยิบแล้วก็ไปใช่11กิโลครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกรอบแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ต้นไม้หักเลยครับ ตกมาใหญ่เลย คือตอนเนี้ยช่วงนี้ผมต้องเดินนะเพราะว่าถ้าผมวิ่งเมื่อไหร่แล้ว หัวใจกระฉูด ต้องรอให้มันลงมาก่อน ถึงจะจ๊อกจ๊อกได้ ก็มาถึงกิโลเมตรที่33แล้วนะครับ เนี่ย เพื่อนๆคงอยากให้ผมเหนื่อยกว่านี้ใช่ไหม ไม่ชอบอะสิเห็นไหมให้ผมวิ่งสบายๆอย่างเงี้ย แต่จะบอกไว้ก่อนนะ ว่ามันไม่สบายนะครับ วิ่งคุมเพสคุมโซนอย่างเงี้ย มันเมื่อยขามากเลย ถ้าใครไม่เคย มาลองวิ่งฝึกวิ่งช้าแบบยาวๆนานๆอย่างนี้นะ มันทรมานนะ ที่สำคัญหิวข้าวมากเลยนี่เห็นไหมครับเราเห็นข้างหน้าไหมครับ หมอกนะครับเนี่ยใช่หมอกไหมเนี่ยแล้วก็ เราจะไปเส้นชัยเราต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นไปทางนี้นะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าข้างหลังผมเนี่ยคืออะไรหมอกครับ นี่ ไม่มีสิทธิ์ได้เห็นแล้วครับ นะ นักวิ่งที่วิ่ง เร็วทั้งหลายนะพวก sub 4หรือว่า 4.30 ก็ไม่น่าจะเห็นนะวิ่งเข้าเส้น 4 ชั่วโมงครึ่งอ่ะไม่น่าจะเห็นวิวแบบนี้แน่นอนครับ โอเคนี่ครับก็คือ วิวที่ คนวิ่งเร็วไม่มีสิทธิ์ได้เห็นนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับเขาบอกว่าเหลืออีก7 กิโล 7 กิโลนี่ผมว่าประมาณชั่วโมง น่าจะชั่วโมงนึงได้อะถ้าเราวิ่งเพจนี้นะ แล้วก็มี เพื่อนร่วมทางอีกไม่เยอะนะครับ ไหวอยู่ใช่ไหม
ต้องรอดครับต้องรอด ฝนมันเลยวิ่งได้เนี่ยมันมีฝนเนี่ย
อันนี้รองเท้านี่คุณพี่ตั้งใจหรือว่า
ใช่ครับผมวิ่งอย่างเงี้ย
หยิบมาผิดอ๋อ
มันเป็นวิ่งทีละสองยี่ห้อ
<laughs>
มันเป็นสไตล์ โอ้มัน5-6ผมเปลี่ยนเรื่อยๆฮะ
จะถึงนะครับ อีก5 โลสุดท้ายเท่านั้นแต่ไม่เห็นวี่แววว่ามันจะมีถนนเข้าในตัวเมืองเลยนะแต่ผมขอบอกเลยนะครับว่าสนามนี้มีวิวสวยมากๆวิวสวยจริงๆเลยแล้วเขาเลือกเส้นทางมาที่แบบ ไม่ค่อยมีรถนะ ไม่ค่อยมีรถสัญจรเลย นี่ครับเราอยู่กับน้อง ฟูแรก ก็มาเจอฝนนั่นแหละ นี่ตกหนักมากนะครับเนี่ย ดู ข้าวต้มเหรอครับพอพลังงานก่อนอีก5 กิโลครับ นี่ครับข้าวต้ม รอดตายเลยเนาะรอดเลยรอดแล้ว
ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายแล้วมีข้าวต้มมัด
ข้างหน้ามีกล้วย อร่อยมากเลย รอดตายแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้ ไม่ตายแล้ว ทำไมเราไม่นอนอยู่ห้อง
ดูครับตกหนักจริงๆนะครับเนี่ย ตอนนี้เรามี2กลุ่มนะครับที่ติดตามเรามาคือกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้นะครับโคตรมัน กับกลุ่มข้างหลังนี้นะครับ น่าจะ ช่วยกันลากเข้าเส้นชัย มันได้วิ่งผ่านตลาดด้วยเหรอ2 โลสุดท้าย
เดี๋ยวพอวัดเราเลี้ยวขวา เข้าที่ชายพอดีครับ
แล้วก็เหลืออีก3 โลสุดท้ายนะครับ
เนี่ยรูทนี้แม่งมันว่ะ
แล้วตอนนี้เราก็เหลืออีก2 โลสุดท้ายเท่านั้นนะครับเราจะเข้าเส้นแล้ว ทาง2 โลสุดท้ายนะครับเราจะต้องผ่านไป ต้องวิ่งเข้าไปที่ตลาดนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเดินอยู่เนี่ย หัวใจมันเกินโซน2ไปนิดนึงก็เลยต้องเดินไปก่อน อ๋อตรงนี้โหแต่ทางขรุขระนิดนึงนะครับต้องระวังหน่อย แต่เราก็จะใกล้ถึงแล้ว และนี่ก็คือตัวเลขที่เราอยากจะเห็นที่สุด ในตอนนี้นะครับ ก็ นี่ครับ41 กิโลเมื่อกี้นี้เขาบอกว่า41 กิโล ผมวิ่งมาประมาณโลหนึ่งแล้วก็มาเจอป้ายนี้เขาก็บอกว่าอีก1 โล สรุป1 โลสุดท้ายจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับผมตรงเข้าไปเลยนะ
แล้วตอนนี้นะครับเส้นชัยก็อยู่ด้านหน้าเราแล้วนะครับ เนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงครับสรุปก็คือ ผมดูจากมอนิเตอร์นะ5 ชั่วโมง 49นะครับ เราวิ่งเลย5 ชั่วโมง 49 5 ชั่วโมง 49
ของเจ้าพอดีเป๊ะ
อ๋อเจ้าพอดีเป๊ะเหรอเย้ เรียบร้อยครับ5 ชั่วโมงนะครับ5 ชั่วโมง 50 นาทีเกือบ6 ชั่วโมง
ฟ้ามันแรงมากเลย
เพจ 8.09 นะครับบทสรุปของคลิปนี้นะครับก็คือว่าเราวิ่งโซน2ในระยะมาราธอนเนี่ยได้5 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับโอ้โหเกือบหลุด6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเนี่ย มาข้างหลังนะแล้วฝนก็ตกมาอีกแล้วนะครับในขณะที่ผมกำลังจะเดินกลับโรงแรมนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดอกฝ้ายบานมาราธอนครั้งที่1นะครับมาราธอนแรกของจังหวัดเลยนะครับก็ ภารกิจนี้นะครับในการวิ่งแช่โซน2ในระยะฟูลมาราธอนเนี่ย ผมก็วิ่งได้อยู่ที่5 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับเพจที่เรียก็อยู่ที่ประมาณเพจ8ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอัลตร้าพลังผักด้วยนะครับ